สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Rollercoin เหมือนเดิมนะทุกคนก็ โอ้โห ไม่ได้มาเล่นสักอาทิตย์หนึ่งนะ แรงขุดกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะทุกคน แรงขุดมันลดลงมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่พลังขุดที่ถาวรนะ ก็คือเครื่องขุดนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเผอิญนะ เปิดมาดูแล้วก็มีนี่ สุ่มนะครับ สุ่ม loot box นะทุกคนก็อยู่ที่ 25 RLT นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึงนะทุกคนก็ขั้นต่ำนะครับที่ได้นะครับก็คือ 20,000 TH นะทุกคนอ่ะใช้เหรียญนะครับ 25 วันนี้เราสุ่ม 2 กล่องพอนะ <laughs> เดี๋ยวโมจะเก็บไว้ซีซั่น5นะทุกคนไปดูที่คนงานเหมืองก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ลองดูนะราคาที่ใกล้เคียงกับ 25 นะทุกคนก็จะมี ขอเลื่อนแป๊บนึงนะครับ อ่ะ โอเคนะ ใกล้เคียงกับ 25 RLT ก็คือ 24 RLT ตรงนี้นะครับ ก็แรงขุดของเขาอยู่ที่ 15,000 นะทุกคน GH นะ ประมาณนี้อ่ะ ตัวสีส้มนะครับ อยู่ที่ 14,000 GH นะทุกคนก็17เหรอ มันก็ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะ ไม่ใกล้เคียงนะครับ ก็ที่ดูๆนะ มีตัวนี้ที่ใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ loot box ดีกว่า <laughs> พี่ลืมไปละ โอเค รายละเอียดนะทุกคนก็ นี่เราได้ 20,000 TH เลยนะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาแค่ 2 รอบพอ ว่าพี่เนี่ยจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ มา สุ่มกันเลยซื้อเลยนะครับปึ๊บ จริงๆ เราจะเก็บไว้รอซีซั่น5นะทุกคนเหรียญ RLT นะครับย่าได้ 50,000 จ้า นี่บ้า น่ารักอยู่ เก็บจ้ะ <laughs> เฮ้ย ถือว่าโอเคแล้วก็คุ้มนะทุกคน 25 RLT นะคะ พี่ได้ไปที่ 50,000 นะ แล้วก็ซื้ออีกหนึ่งนะจ๊ะ ซื้ออีกหนึ่ง50 นะครับ ซื้ออีกทีหนึ่งลูก ของงามๆเลยนะลูก เพียง 20,000 อ้าว 40,000 ปัดได้ นี่ 40,000 นะครับทุกคน พอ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 นะ <laughs> ถ้าสุ่มอีกเดี๋ยวมันก็หมดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 67 เอง ตอนแรกมี117นะทุกคน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องก่อน พี่ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย ตอนแรกมันมีอยู่ประมาณ 2 ล้าน PH น่าจะใช่นะ ตอนที่ทำกิจกรรมซีซั่น4นะทุกคน พี่ก็ไปซื้อไอ้บัตรผ่านมานะ แต่ไปซื้อไอ้ตัวที่119 120ทุกคน มันก็เลยไม่ค่อย แต่ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะทุกคน เพราะว่ามันได้ทุนได้แต่ทุน มันได้แต่ทุนมานะ เพราะว่าพี่เล่นไม่ครบนะ เล่นไม่ครบ พี่ก็เลยได้เครื่องมาพอดีทุนนั่นแหละ120นะครับ RLT นะ ก็เดี๋ยวกะจะเก็บไว้ ซีซั่น5นะ เดี๋ยวใกล้จะมาแล้วแหละ แต่เร็วๆนี้นะทุกคน พี่ยังไม่ทราบวันที่แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันนะ ว่าซีซั่น5นะครับ จะมีอะไรมาบ้างนะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่จะตั้งใจซื้อไอ้ตัว300ก็กว่าดีกว่าเนาะ <laughs> รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะ พี่เล่น ไปไม่สุดอ่ะได้แค่เนี่ย น่าจะ15มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะทุกคนเนี่ย ได้ถึงไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาเครื่องมาวางกันก่อนนะ อันนี้ก็คือแรงขุดถาวรนะทุกคน แรงขุดฟรีเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ นี่แรงขุดถาวรเครื่องทั้งหมดมีประมาณเท่านี้นะทุกคน ใครอยากได้พี่มีชั้นวางไหมเนี่ย 1 2 เอาชั้นเล็กอีก1อันดีไหม หรือจะเอาชั้นใหญ่เลยดีวะ อ่ะ โอเค เป็นการบ่นไปซะแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ วางก่อนเลย พี่ชอบมากเลย เดี๋ยววางๆไปก่อนนะทุกคน ปึ๊บ มันเอาไปวางตรงไหนได้อีกอ่ะ เพิ่มมา7ละ พี่ชอบซื้ออะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่ามันจะคุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับ สรุปก็ต้องซื้อชั้นอยู่ดีอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อชั้นวางกันก่อนนะ ชั้นมันไม่พอ มันติดไอ้ตัวนั้นอะ ชั้นมันไม่พอนะครับ ก็ซื้อชั้นวาง เอาชั้นเล็กดีกว่า พี่จะจัดแบบ ชั้นเล็กมันอยู่ที่ 0.08 นะทุกคน ส่วนชั้นใหญ่มัน 0.15 นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย แนะนำให้ซื้อชั้นใหญ่นะทุกคน เพราะว่า ดีกว่าเยอะเลยนะ อันเนี้ยพี่จะอยากจัดห้องให้สวย <laughs> ไม่เอาอ่ะ เอานี่ดีกว่า นี่เป็นคนหลายใจนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อไปแล้วก็เอาชั้นออกมา สุ่มแค่นี้พอแล้วนะวันนี้นะครับ สุ่มเยอะพี่ค่อนข้าง เอาไปวาง วันนี้ 50 RLT พี่ได้เพิ่มมาอีกตอนแรกมัน 600 เท่าไหร่ เอ้าทำไมได้หน่อยเดียวเองอะอ๋อ มันแค่ 40,000 ตรงนี้ ป๊าบ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน นี่ โอเค มารีวิวการสุ่ม loot box แค่นั้นนะทุกคน ตอนนี้ ไม่มีข้อมูลนะ มีข้อมูลแค่รู้แค่ว่าเลเวล เอ้ย ไม่ใช่ ซีซั่น5เนี่ยใกล้จะมาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับ ก็ EP หน้าพี่จะมา แนะนำวิธีหาเหรียญ RLT นะคะ แบบฟรีๆให้เพื่อนๆกันนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ สำหรับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ